โอ้
จอดเป็นอาทิตย์เลย
นี่นะ
เออ
อ่า
ผมเอาไป จะจอดตั้งแต่แมคโครมาทำโซ่นี่
โอ้เสียง
ผมไม่ได้ไปใส่นี่
เสียงเครื่อง แน่นดีอยู่ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับสวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้พามาชมเทรลเลอร์หัวยาวครับ คนกำลังหาเยอะเลย ระวังเสาฝั่งโน้นเด้อนั่นนะ <coughs> โอ้เสียงเครื่องแน่นดีมากเลยครับรู้สึกได้เลย ว่ามันแน่น เบรก เอออยู่อยู่
แต่ว่าทำคลิปเนาะ เปลี่ยนลูกยาง
<laughs>
ผมล่องเขายิ้มเลย ผมจอดแล้วกูลาแม่พ่อไม่ได้ไปใส่มันก็ไม่ได้ไปใส่ดอกมันก็ได้มาใครเป็นหยังไปไหน
อืม
อันนี้ครับก็ได้สตาร์ทตัวเลยเด่น
เออ
โอ้เสียงเครื่องนิ่มมากเลย นิ่งเลย
ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนไทยมันเครื่องมันเปลี่ยนไทย
นี่นะ
เออทุกปี เปลี่ยน
อ๋อ
ถึงไม่ได้ใส่ก็ต้องเปลี่ยน
มี จี พี เอส ด้วยเหรอ
อ่ะ จี พี เอส มันมีแต่เบียดนี่ผมเนี่ยมันอ่ะฮะผมไปโอ้ว้าวว้าวว้าวนี่เขาไม่ได้ตัดออกอยู่เนี่ย
โอ้ นิดเดียวเอง
หลายวันแล้วเนี่ย
โอ้ เสียงแน่นดีนะ
ไม่คือหน้าเนี่ย สองการเนี่ยปวดแล้วเนี่ย
โอ้ขาดขึ้นหน่อยแหละ ซ้ำนี่บ่
ผมไปแล้วตั้งตั้งไว้เส้นทาง
โอ้ นิ่มดีอยู่ ไหน จี พี เอส อยู่ตรงไหนโอ้นี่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  จี พี เอส ตัวนี้ครับ ตัวนี้ <coughs> อึ๊บ ประมาณ สวยงามเครื่องแน่นดีแล้วก็ แมคโครครับมาร์คที ซีเรียนสูงครับตัวนี้ เท่าไหร่ อู้หนึ่งหมื่นเลยท่านี่ ซีเรียนนี่ อู้ ซีเรียนสูงมากเลยหนึ่งหมื่น หมื่นสองร้อยสิบเอ็ดเลย ดูภายใน นี่สวยงามอยู่ ตัวสับ control ก็ยังอยู่ครับ เปลี่ยนโซ่ใหม่สองข้าง นี่ปั๊ม แห้งดีอยู่ครับปั๊มแห้งดี <coughs> อู้เฟรมสวยมากเลยให้ตายสิ โซ่ใหม่เปลี่ยนใหม่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆด้วยนี่
นี่รถเกี่ยวรถเกี่ยวผม
ฮะ เพแห้ง เครื่องดีครับ เดิมๆ หัวเก๋ง โอ้ยังสวยอยู่เลยดิ มีลายแยกด้วยตายสิ <coughs> บูมอาร์มไม่มีร้าว นี่ บูมาไม่มีร้าวเลยสวยงามมาก ขี่ใหญ่ อันนี้ที่เท่าแก่วะนี่
ครับ
เลี้ยงวัวด้วย
ครับ
โอ้
ที่หมาก็ชนตายไปสองตัว
รถชนมันวิ่งปาดหน้า
มันอยู่ตรงไหน
โอ้ยเสียดายเลยใบแท็กมันบางคักเนาะ ใบเนี่ย
เนี่ยใบใบเก่า
ใบบางอย่างน็อตโผล่เลยนี่
ผมเบิ่งว่าเป็นใบบางใบหนาเตี้ยเบิ่งเอาเลย
น้ำครับน้ำโค้กจริงก็ต้องกินนะครับ
ฮะ
เปล่ากินได้กินน้ำ
สิ้นกระบอกหัวบ่นี่มันหัวอย่างตัวนี้ ฟังนั่นน่ะ
บ่รู้คือกันมันก็ดีขึ้น
ซีนเหรอโอลิงตัวนี้บ่หรือเปล่า เนี่ย
อันเขาว่าตกกบประกบมัน
โอลิง
นี่เพราะว่าตัวนี้ผมเปลี่ยนใหม่
ครับ โอลิงนี่รั่ว ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ป่ะซีนนี่
เปลี่ยนไม่เบิดหาตัวหนึ่งสองสามสี่สี่ตัว
นี่ เปลี่ยนเมื่อไหร่
เปลี่ยนอยู่สั่ง
เอ๊ะ ตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนนี่ นี่
เปลี่ยนในมือมาถึงสั่ง
นี่ยังไหลอยู่นี่
เจ้
นี่
แล้วทั้งหน้านี่เปลี่ยน
บ่ท่านได้เปลี่ยนหรอกตัวนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนแต่มันเออมันเดียดมือมาถึง
แม่นบ่ แต่ตัวนี้เปลี่ยนอยู่นี่
เออนี่แหละนี่ได้ผู้พาไปเฮ็ด
ฮะ
นี่ได้ผู้พาไปเฮ็ดนี่สร้างในเมืองนี่แต่อันนี้ถอดแต่อันนี้ไปเพิ่นไหม
บ่
ถอดแต่ก็บอกไป
เฮ้ ซีนเก่าเลยนี่
ผมไม่รู้คือกัน
ซีนเก่า บ่ได้เปลี่ยนหรอกตัวนี้ มันกระจกยังเต็มเลย อ๋อ
ก็เลยนี่โตเหาะสบายๆเลย
สบายสบายเลย
ว่า
สบายสบาย
เดรถโจรเหาะดิ
อืม <coughs> อันนี้เชื่อมถ้วยเจนี่นี่นี่
វា វា វារបូត វាលើ
โอแวร์บดดูตะปีก
ฮะ
ទៅเชื่อมไม่រួចការท่านนะ
อ๋อ
បាទវានៅក្នុង อีក្រៅណាលើធ្វើកាយគេរួច
มันระบบระบบได้ไงไม่ไม่มีน็อตบ่
មានពុកទីវា
<coughs>
មានគាត់ គឺដាក់
อืม
នេះសិន
อืม
បាទ
มีน็อต เริ่มสนามเลยเนาะสนาม
បាទស្នំបាទ
ไอ้โห
រពងទៅប្រើការខ្លាំងឆ្នាំនេះហើយ ខ្លាំងឡាទេក៏ធ្វើបានទៅដល់ជុងវាមាននុប
บ่ อืม
បាទវាមាននុបរត់វាគឺតង់លក់តង់សៀដែរហើយនេះគឺចង់លីងរត់ច្រូត
บ่
បាទ
อันนี้รัวสดานี่นี่นี่ ใต้เนี่ย ไฮดรอลิกไฮดรอลิก
អត់ នេះវាតិចអានោះគិតយ៉ាប់នៅបហុកលោបអើយផងណា
อืม
បាទវាច្រើនយ៉ាងគិតក៏ធ្វើគិតគិតទៅគេនេះបងគិតទៅមានវេលាមើល
เนาะ
បាទ
แต่ซีเรียนสูงมากเลยซีเรียนอ่ะ
អឺ គឺអាណានេះពុបគីបដូរเลย
หืม
គឺអាណាអាណាវាតិចតួចគីបដូរเลย
อันไหนไม่ดีเปลี่ยนเลย
ครับ
โอ
ใส่นี่ได้គីបដូរเลยใส่ต้นโคยเต้แต่គី เปลี่ยนเลย
้ ครับ อืม
ก็ก็ดูแลรถเกียร์
คนมีตังค์ แกมีตังค์คนมีตังค์คุณดูแลรถดี
បាទ ครับ
มีสายว่าสายให้เด็กดำปิดปีมาแล้วเปลี่ยนมันใหม่ๆหมด
ครับนี่ตัวนี้ตัวไหนที่พ่อนี่แกให้เปลี่ยนออกหมด
อืม
แกไม่ไปเสียหน้างานนะ
แกน่าจะเปลี่ยนใบแท็กให้ด้วยเนาะ
คือมันพอใช้ได้เหมือนกันนะ
อันนี้มันเดินสะเทือนเลยเนี่ยถ้าเดินคอนกรีตเรียบร้อย
แต่เปลี่ยนอย่างเดียวอะ
โอ้ยเรือดิโผล่เลยโดนรัดยางไม่ได้เลยได้นี่พังเลย จิกเนี่ยเนี่ยมันจิกรัดยางเนี่ยใบไอ้น็อตเนี่ย
ครับ
เพราะว่ามันโผล่ขึ้น ใบแท็ก
เด็กมันบางตอนนี้
นี่ก็ไปเสริมไปวะตัวนี้ มันเสริม
งั้นก็เจียนน็อตเอา
แต่เฟรมสวยสองข้าง อ๋อรถคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งาน
ดูว่าเต็มแน่นเลย
ใช่ไหนก็ก็ก็ทำแต่ว่ามันช่วงมันช่วง <coughs> ไม่ตลอดนะ
อืม
มีแต่รับจ้างคนดูพื้นรับจ้างยังแกพูดเลย
มือปืนรับจ้าง มาแน่บ่มาแน่สิ
ครับมาวันให้สองวันนี่นะ
โอ้ เสียดายรถเลย โอ้รถคันนี้มันจะเป็นมากไฟแล้วเนี่ยซีเรียนสูงมากเลย หนึ่งหมื่นอะซีเรียนอะ ซีเรียนสูง
อันนี้ไฟไฟติดไหมไฟรถติดไหม
โอ้
ไฟไหน
นี่
ไฟส่องสว่าง
ไฟส่องสว่างติดไหม
ทำ คุณขับคุณคุณทำอ่าสีแดง สีแดง สีแดง ไปที่บ่นะ
อ๋อติดอยู่ เออติด
ติดอยู่บ่
ติด สวัสดีครับพี่เหมียวสวัสดีครับพี่เหมียว
ไหนมันหลวมฮะไหน พี่
น็อตนี่นะ
ที่ว่าหลวมของเนี่ย
ที่มันรั่ว
น็อตไหน น็อตไหนหลวม
สายอันนี้ปิดเดียวมาเบิ้งปิดปิดมาเยี่ยมมูลมันกรุบวะปิดละ
สายพระท่านได้ขันแน่น
อ๋อ
ตัวใดหัวหน้าเดียว
นี่สายสั่นเดี๋ยวครับ
ตัวนี้บ่
เออเออตัวในเออนี่แหละตัวในนี่แหละ
นี่บ่ เออหัวมัน
ไม่โล่โล่อยู่จุดเดียวเลย
ซึมบ่
เขายังไม่แน่นไงพี่
หืมกับกับ
มันบ่ท่านแน่นนะเพิ่นขันเพิ่นใส่
มูลกันมันทัน ถึงมันเดี๋ยวโปรไซพังนะจุดโปรไซใจไซมันคุยเต้กับโปรใจซื้อนะ
อืม
ว่าแค่มันนี่นั่นก็ให้เปลี่ยนใหม่เลย
ครับไฟติดอยู่เปิดเบิ่งแล้วบ่
อืม
ยัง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 
มีควันไหม ตักเมื่อกี้
ไม่ค่อยควันเนาะ
ไม่ค่อยควันบ่
ติดติด ไปติดไปติดกี่ดวงนะ
ได้ล่ะ
ติดรถสามดวงติดติด
ติดบ่ครับ
เออ ติดติด
เออ
แต่ไอ้คุณก็รับประกันเลย
ติดตามก่อนครับ
โอ
กันนะ
้ ขอบคุณครับ
ได้กุญแจมาขันยัง
เป๊ปซี่ก่อน
ยังเลยครับ
ได้กุญแจมาขันไหมหรือช่วยขัน
เออ
อืม
นั่นคุณเตีย
เออไปขัน
ร้อนมาก
ขันเลยจะได้ตักดินเลยเนี่ยโอ้ ตักให้เสร็จเย็นนี้เลยแหละ
ข้าวหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขับแมคโครเองจานโอขับรถดำ
ข้าวหมูเลย
ตัวไหนเลยตัวเลย
ผมผมก็หมดเวลาพี่ผมก็เลิกงานแล้วนี่ห้าโมงกว่าแล้วหมดเวลางานแล้ว
ฮะ โอ้
เออหมดเวลางานแล้วเถอะ เออวันนี้กลับบ้านก็มา
อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับซีเรียนสูงมากคันนี้ โซ่ใหม่สองข้างเพิ่งเปลี่ยนเลย ยังไม่ได้ใช้งานเลยเพิ่งเปลี่ยนวันนี้